สกทาคามีเนี่ย ทำไมมาสกทาคามีแล้วทำไมเป็นมนุษย์ไม่ได้ เพราะว่าได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย คือเขาราคะโทสะโมหะที่เบาบางลงเนี่ยคือเขาเริ่มทำสมาธิ เพราะโดยปกติเทวดากามภพเนี่ย ไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลย ดังนั้นเทวดากามภพ นะ เทวดากามภพที่เป็นอริยบุคคล พวกนี้จะราคะโทสะโมหะเนี่ยเริ่มเบาบางลง นะ การที่ราคะโทสะโมหะเบาบางลงคือกำลังของสมาธิ โยมดูเวลาทำสมาธิเนี่ย กามฉันทะกับกามสัญญาต้องดับ